อ๋อโดนอยู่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 
อยู่ อยู่
อยู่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  อยู่อยู่อยู่
เห รอ
อัดค่อยๆอัดค่อยๆอัด มุมไปไม่ได้นะครับ
กินคามือไม่รู้อีกเอ้าทำไมมันไปหมดหรอ
ดีแล้ว
โหไปหมดลอกเลยอ่ะ
ไอ้ปลาที่แดงแท้เหรอ
เออ
ติดนะ
กินคามือไม่รู้เหรอ
ไอ้ติดนะเนี่ยไอ้
ฮะ
ติดนะเนี่ย
เอออยู่ อยู่นะมันแลนออยนะ มันโดดป่ะ มันกินจน
มันเหมือนมันติดเลย
มันกินจนมันวิ่งออกไปเยอะแล้วน่ะ
ปลากินแล้วเขาไม่รู้หรอมั้ง
เขาไม่รู้ไงเขาว่าทำไมมันเป็นอย่างซี่ผมหันมาเอ้าเอ็นไม่เหลือแล้ว
เหรอก็ปลาไหนไหนดู
เบิด
โอ้ดูดิจะเกือบ
ลอกดิ ปลาวิ่งออกเกือบหมดนะ
โอ้หมดเลยไต
เออฮะ
หมดหลอดเลย
หมดหลอดเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
200 เมตรนะตาย
โอ้ย งั้นดีนะไม่อะไม่ขาดอ่ะ
เออไทยลินไม่ใช่ปัญหา
ผมหันมากลับมาเห็นพอดี
ตรงรอกอ่ะ
เออ
ผมมัดหลุดด้วยไอ้เรื่องของเรื่องไอ้ลอกเนี่ย
เอ้ยครับดูบรรยากาศ
เขาไม่ได้ล็อกไว้กับลอกไง
ผมกะว่ามันวิ่งหลุดคือไม่ให้ลอกพังไง
ย้อนแสงสักหน่อยนะครับ โอ้ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยโอ้ยมันไปนู่นแล้วนู่น
ไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยตั้งยาวนู่น
ไกลมากเลยอะ
จนจะหมดสปูนเนาะ
หมดเลย
เหรอ
หมดเลย
ไม่เหลือแล้วเหรอ
เออ
อะไรแกไอปลากินแล้วไม่รู้เหรอ
ผมไม่รู้ ไหนเก็บไหมคันนี้เก็บไหม
เก็บเลยครับไหนไหนเฮียอยู่เฉยเฮียอยู่เฉยเลย แค่นั้นแหละปลามอยู่นู่นน่ะ
โคตรไกลเลย
ไปจนหมดสปูนไปถึงไหนไม่รู้นะจนมันยอมแล้วว่ะ
โอ้มันบอกโอ้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> ไปดีกว่า ยอมแล้ว
จนกระทั่งมันยอมแล้วนู่นน่ะตาย มานี่ก็หมดแรงแล้วล่ะ
เอา
บาเนี่ย
เฮียเล่นไปก่อนเลยครับเอาชัวร์ไว้ก่อน
เอาชัวร์ก่อนตัวนี้
ขนาดปลากินเขายังไม่รู้เลยเฮียเล่นไปก่อน นู่นยังเหลือไกลเดี๋ยวมาถึงแล้วเขาจะมาวัดปลาอีกแหละ <laughs> มันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆนะเดี๋ยวค่อยๆให้เขาเรียนรู้ไป นู่นนี่ตั้งยาวไกล ไม่เป็นไรมันวิ่งไปได้อยู่ไม่ต้องมาเสียเวลาเดี๋ยวเสียจังหวะ ต่อไป เอาแค่เอา ปลาอยู่ไหนไม่รู้ปลายันหมดสปูนอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หมดเลย หมดก่อนเลย กลับมาปลากินคามือมันก็ปล่อย
ปลากินคามือแล้วปลาก็วิ่งไปอ่ะสายเอ็นมันก็ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อชั่วนานปล่อย
เออให้คนเป็นเขากอเอาก่อนเดี๋ยวขนาดปลากิน <laughs> แกยังไม่รู้เลย เอาชัวร์ไว้ก่อน
เต็กป่ะเนี่ย เต็กหรือสละ
มาแล้วมานี่แล้วมานี่แล้วนี่
เต็กหรือสละ
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้เนี่ย โอ้
ย
ย สละสละ
เก็บไหมเก็บไหมเก็บเก็บ
ไอ้โดนแล้วอันนี้โดนแล้วโดนแล้วเละแล้วไปแล้ว อันนี้ขาดแล้วเนี่ย
ยังอยู่นี่
มันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว นี่มานี่แล้วเนี่ย มานี้แล้ว
อุ้ยมันเห็นคนแล้วไปแล้ว
เฮีย อยู่เฉยอยู่เฉยครับเอ้ย
มันน่าจะคืนแล้วล่ะพ่อ
น่าเคลียร์นี่เนี่ย เคลียร์นี่ก่อน
มาหน่อย
เนี่ย ปลามันกระโดดไงเอาไว้นี่แหละเอาไปไว้นี่แหละ ไปนู่นแล้วไปนู่นน่ะจัดการมาแล้วค่อยๆ มายอมแล้วอย่าพลาดอย่าพลาด มาเฮียใจเย็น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 รอจังหวะโอเค ระวังเบ็ดลูกระวังเบ็ด
เรียบร้อย
เรียบร้อย จับดูจับดูจับสัมผัสดูเอาจับสัมผัสดูมันเป็นยังไงปลา แล้วปลากินโอ้ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าแล้วปลากินวิ่งไม่รู้ เอานั่นออกเลย สัมผัสดูนี่ละปลา เดี๋ยวระวังเบ็ดลูกระวังเบ็ด เอาครีมปลดเบ็ดออกไปก่อนปลดเบ็ดออกไปก่อน ปลดเบ็ดออกไปก่อนอันตราย
ไหนกิม เอานี่กิมเอาน้ำมา
โอ้ดูดิ
ขอบมา
ไม่เอาตัวนั้นมา
โอ้ย
เดี๋ยวตื่นเต้น
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่เอาอันนั้นมาเลยมายกมาทั้งกล่องนั่นแหละ
เกี่ยวมันกระชาก
มันแต่งหมดเลย ไปต่อเลย
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยนู่นน่ะไอ้นี่ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปลาขึ้นมาแล้วปล่อยไปเลย
นี่เสาเนี่ย
เอาไปปล่อยนู่นไป
เป็นน้ำคนปล่อยได้เลย
เอาไปเอากินอีกหรือเป็นน้ำคนปล่อยนั่นแหละ
ดูนี่แม่ย่านางเห็นใจแค่ไหนขอให้ได้อัดปลา
เขาไม่รู้ไง
คามือไปจนหมดหลอดเอ้าลูกก็มันยังสิ
โอ้ย นะนี่ครับเก็บภาพไปดู เดี๋ยว ตอนมาอย่างเงี้ย ตอนมา เป็นไงความรู้สึก สัมภาษณ์หน่อยความรู้สึก
เต้น
ตื่นเต้น <laughs>
แต่ได้ไม่ได้เอาขึ้นเองนะ
ปลาไม่ปลาเหลือแต่มันจะเอาคันลงน้ำแล้วมันไม่มีให้วิ่งแล้ว
โอ้ยมันจะรุดอะไรพวกนี้ป่า
ไม่เป็นไรเราไม่เป็นเราไม่รู้
การ
ลูกพี่มันคือเป็นยังซี่บ่ <laughs> โอ้ยงาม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 
นั่งเข้ากันไปลูกพี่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 
มือละเฮามือใหม่เนาะเฮาว่ากันบ่ได้เนาะเฮาบ่ฮู้เนาะเฮาก็เรียนรู้กันไปเนาะ โอเคครับ
แต่ยังเคยปล่อยตัวอื่นก็จังมัน
เนี่ย
คอยไปเนาะ
ฝากคนที่ เขายังไม่เคยมีประสบการณ์ทางทะเลแล้วลองพูดดิมันเป็นจังไดมันเป็นจังได เนี่ยบอกอีพ่ออีแม่อยู่บ้านเฮาดูมันเป็นไดมันบ่
มันครับมามันด้วย
เว้อฝากหมู่พวกเฮาอยู่บ้านทางบ้านเฮาอะนะ
มาให้มาเล่นมานี่ ถ้ามีโอกาส
แต่ว่าของในน้ำเนาะ เฮาอย่าจะไปจริงจังมันหลายเนาะ คันได้ก็ดีไปเนาะ คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง อ้าว รอติดตามกันไปเรื่อยเนาะ ว่าตัวต่อไปสิเป็นปลาหยังเนาะ เอา ครับ ไปครับ